ซึ่งตอนนี้เนี่ยนะคะเราติดตามนะคะความคืบหน้าจากทางปภ.กันก็เห็นบอกว่า นะคะมีประชาชนได้รับผลกระทบกันพอสมควรเหมือนกันนะคะแล้วก็เดี๋ยวตอนนี้กำลังดูสถานการณ์กันอยู่นะคะตอนนี้เราจะไปที่สายของคุณมาลณีจินดารัตน์หัวหน้าสำนักงานปภ.จังหวัดปราจีนบุรีค่ะท่านอยู่ในสายแล้วนะคะสวัสดีค่ะท่านหัวหน้าคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะปราจีนบุรีวันนี้เป็นยังไงบ้างคะเห็นบอกว่าฝนตกหนักแล้วก็มีน้ำป่าไหลหลากด้วยเหรอคะ
โอเคค่ะสนุกสนานมากค่ะลูกนะคะก็คือทางปภ.จังหวัดนะคะได้รับการประสานจากศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติตอน
ค่ะ
3 ทุ่มเมื่อวานนี้นะคะ
ค่ะ
ว่ามีฝนตกแช่นานมากที่ เขาใหญ่ฝั่งอำเภอนาดีนะคะทางเราเองก็ได้มีการประสานกับเครือข่ายนะขอทราบปริมาณน้ำฝนในพื้นที่อย่างด่วนเหมือนกันนะคะโดยเฉพาะ อุทยานแห่งชาติทับลานนะคะแล้วก็ของกรมทรัพยากรน้ำนะคะที่มีการติดตั้งเครื่องเตือนภัยไว้ในพื้นที่ด้วยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ขอข้อมูลเข้ามานะคะจนก็เราเฝ้ามาเป็นช่วงๆนะคะตั้งแต่ 3 ทุ่มที่ได้รับข้อมูลจากศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติและเราก็เตรียมความพร้อมกับเครือข่ายเลยค่ะให้เข้าเตรียมพื้นที่นะคะจนกระทั่งถึงเวลา
ค่ะ
02:50 น.นะคะสัญญาณเตือนภัยนะคะ
ค่ะ
ที่ติดตั้งโดยกรมทรัพยากรน้ำติดตั้งที่ บ้านกม80นะคะหมู่ที่9นะคะตำบลบุพามอำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรีเขาให้สัญญาณเตือนไฟเป็นสีเหลืองสัญญาณเตือนไฟเป็นสีเหลืองของเขาก็คือให้เราเตรียมพร้อมประชาชนพร้อมอพยพนะคะเราก็จะต้องแจ้งเตือนประชาชนให้ทราบในชั่วโมงนี้นะคะปภ.จังหวัดโทรปลุกทุกคนละค่ะ
ค่ะ อืม
ปลุกตั้งแต่ผู้ว่าราชการจังหวัดเพื่อรายงานสถานการณ์นะคะ
ค่ะ
จนกระทั่งถึงท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดแล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องทุกคนนะคะเพื่อให้ทุกท่านได้รับทราบนะโดยเฉพาะเราขาดก็ได้เลยคือท่านนายอำเภอนาดี
ค่ะ
กับท่านนายกอบต.นะคะบุพามที่ท่านจะต้อง เตรียมความพร้อมในตรงนี้ด้วยนะคะในขณะเดียวกันในช่วงนั้นนะคะก็มีน้ำเข้าท่วมพื้นที่นะคะมีที่หมู่2บ้านขุนศรี4หลังคาเรือนหมู่3บ้านบุพาม2หลังคาเรือนหมู่6บ้านวังขอนแดง10หลังคาเรือนหมู่10บ้านทับลำใน12หลังคาเรือนรวมทั้งหมดเป็น24หลังคาเรือนนะคะ
ค่ะ
ในกรณีนี้นะคะมีพิเศษอยู่หลังนึงนะคะอยู่ที่หมู่2บ้านขุนศรีก็คือมีประชาชนคือบ้านเขาอยู่ที่ต่ำมากอ่ะอยู่ในร่องน้ำด้วยนะคะก็คือถูกน้ำท่วมถึงหลังคาก็จะมีทางคู่สามีภรรยาเนาะต้อง
อืมอืม
ขึ้นไปอยู่บนหลังคาบ้านนะคะพร้อมกับสุนัข2ตัวนะคะเห็นภาพแล้วน่ารักมากนะคะแต่ตอนนี้ปลอดภัยแล้วนะคะเพราะว่า
โอ้ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราได้ความอนุเคราะห์นะจากท่านผู้อำนวยการศูนย์ปภ.เขต3ปราจีนบุรีนะท่านชุมพลปิยชัยนะคะได้กรุณาให้ นำเรือท้องแบนนะคะและก็อุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องนะเข้าไปช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่นะคะณบัดนี้นะคะทางศูนย์เขตศูนย์ปภพี่ขออนุญาตพูดย่อนะ
ค่ะ ค่ะ
เป็นศูนย์ปภเขต3นะคะท่านได้ส่งเรือท้องแบนพร้อมเครื่องยนต์นะว่ากับเจ้าหน้าที่อีกจำนวนหนึ่งนะคะเข้าไปช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่นะคะ
อืมค่ะ
นอกจากนี้นะคะเรายังรับความอนุเคราะห์จากทางอำเภอนาดีนะคะโดยท่านนายอำเภอนะคะได้จัดกำลังอสกำนันผู้ใหญ่บ้านเข้าช่วยเหลือประชาชนนะคะมีมณฑลทหารบกที่12จัดกำลังทหารเข้าไปช่วยด้วยแล้วก็กองพลทหารราบที่2นะคะจัดกำลังทหารเข้าไปช่วยด้วยอีกอันหนึ่งที่เข้าไปช่วยเราตั้งแต่ต้นเลยคือมูลนิธิสัจจะพุทธธรรมนะคะคือทั้งหมดทั้งมวลนี้ได้ดำเนินการภายใต้การอำนวยการของผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรีนะคะท่านวรพันธ์สุวรรณนุชนะคะณปัจจุบันนี้น้ำค่อยๆลดลงแล้วถ้าเย็นนี้ไม่มีฝนตกมาเพิ่มอีกนะคะคิดว่าช่วงค่ำๆก็จะเข้าสู่ภาวะปกตินะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ในส่วนของการเตรียมอพยพผู้ประสบภัยเนี่ยตั้งแต่ที่เราได้รายงานท่านผู้บัญชาการจังหวัดนะคะผู้บัญชาการเหตุการณ์จังหวัดท่านผู้ว่าราชการจังหวัดแล้วนะคะท่านก็ได้มีการอำนวยการนะคะสั่งให้มีการเตรียมอพยพประชาชนแล้วก็เตรียมสถานที่ศูนย์พักพิงเนี่ยเราเตรียมไว้ที่หมู่บ้านโอท็อปนะคะที่บ้านทับลานหมู่1นะคะเป็นที่พักสำหรับใช้เป็นห้องโถงนะคะแล้วก็สำหรับเป็นที่พักประชาชนได้ด้วยค่ะในส่วนของการเตรียมความพร้อมในช่วงถัดไปนะคะ
ค่ะ
เราได้ประสานกับท่านนายอำเภอหรือในฐานะผู้อำนวยการอำเภอนะคะแล้วก็ผู้อำนวยการท้องถิ่นทุกแห่งนะคะในพื้นที่อำเภอนาดีกับอำเภอกบินทร์บุรีที่เป็นพื้นที่เสี่ยงของเรานะคะให้ประเมินศักยภาพของตัวเองและก็สำรวจความพร้อมของตัวเองว่านะคะ
อืม
สามารถมาต่อสู้หรือต้อนรับมาสู้ศึกครั้งนี้คือน้องน้ำครั้งนี้ที่มาเยี่ยมเยียนเราอีกครั้งหนึ่งค่ะได้หรือไม่นะคะโดยให้ประเมินนะเสร็จแล้วเนี่ย ให้ท่านแจ้งความต้องการมาเลยนะคะว่าท่านต้องการเรือท้องแบนเรือเล็กเท่าไหร่เพราะว่าในขณะนี้เนี่ยท่านผอ.ศูนย์ปภ.เขต3ท่านชุมพลพิยชัยได้เตรียมพร้อมที่จะให้การสนับสนุนเราแล้วนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้ก็ทุกท่านรับทราบเพราะว่าการช่วยเหลือตรงนี้ทางท้องถิ่นโดยฐานะผู้อำนวยการท้องถิ่นตามพระราชบัญญัติป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย2550เลยนะคะเขาจะต้อง ประสานเราผ่านทางผู้อำนวยการอำเภอนะคะก็คือต้องผ่านในอำเภอมาแต่ว่าเราได้ทำงานคู่ขนานกันอยู่แล้วนะคะเรามั่นใจว่าเราสามารถช่วยเหลือประชาชนได้อย่างมีประสิทธิภาพนะภายใต้การอำนวยการของผู้บัญชาการเหตุการณ์จังหวัดนะคือท่านวรพันธ์สุวรรณนุชค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะนะคะท่านหัวหน้าคะตอนนี้เท่าที่ดูระดับน้ำจุดที่ลึกที่สุดเนี่ยอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่คะที่ยังท่วมอยู่
ตอนนี้ก็อยู่ประมาณ40 เซนค่ะ
อ๋อ40 เซน
40 เซนนี่เมื่อ1 ชั่วโมงที่ผ่านมานะพอดีที่ติดตามข้อมูลช่วงชั่วโมงที่ผ่านมาก่อนที่จะมาถึงนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืมทีนี้การติดตามเรื่องของสภาพอากาศล่ะคะกับทางกรมอุตุในพื้นที่มีวี่แววว่าฝนจะมาอีกไหมอะคะ
แล้วก็จะลดลงเรื่อยๆ มาค่ะมาค่ะตอนนี้เราอยู่ในช่วงที่เราแจ้งเตือนคือทางจังหวัดปราจีนบุรีได้แจ้งเตือนประชาชนไปแล้วนะคะในทุกช่องทางนะคะไม่ว่าจะเป็นหนังสือราชการหรือถ้าทำเป็นภาพอินโฟกราฟิกซึ่งตรงลงถึงประชาชนในหมู่บ้านได้เลยนะคะเพราะเราให้กับนายอำเภอและอำเภอส่งให้กับหมู่บ้านในช่วงนี้เราจะมีฝนระหว่างวันที่7ถึงวันที่12กันยาเนี่ยฝนเราจะตกมาก
ค่ะ อืม
60-80% ไม่น้อยนะคะไม่น้อยเพราะฉะนั้นตรงนี้ทุกคนจะต้องพร้อมนะคะถ้าสถานการณ์ข้างหน้าจะเป็นอย่างไรก็โปรดติดตามกันในช่วงต่อไปด้วยละค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะนะคะตอนนี้ก็เข้าใจว่าคือถ้าไม่มีฝนมาซ้ำสถานการณ์จะค่อยๆเข้าสู่สภาวะปกตินะคะตอนนี้ก็คือมีพี่น้องประชาชนยังปลอดภัยทุกคนนะคะในพื้นที่
ยังปลอดภัยทุกคนนะคะไม่มีบาดเจ็บแล้วก็ไม่มีเสียชีวิตส่วนที่ติดค้างแล้วก็นำลงมาดูแลแล้วก็ประสานให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเจ้าของพื้นที่เนี่ยเขาดูแลประชาชนที่ถูกน้ำท่วมบ้านทั้งหลังนี้ด้วยแล้วนะคะ
ค่ะ อืม
ในเรื่องที่อพยพที่พักพิงที่อยู่เสื้อผ้าอาหารอะไรเงี้ยค่ะคือท้องถิ่นจะต้องทำหน้าที่ของท้องถิ่นก่อนนะก่อนที่จะ
ค่ะ ค่ะ
เต็มเกินศักยภาพแล้วก็แจ้งเรามาเพราะเราจะส่งเงินทดลองราชการไปไว้ที่อำเภอด้วยแล้ว
ค่ะ
คือจังหวัดได้จัดสรรเงินไว้ที่อำเภอด้วยแล้วก็อำเภอช่วยหมดแล้วก็ขอมาที่จังหวัดตามขั้นตอนเราพร้อมเสมอค่ะ
อืม ค่ะค่ะท่านหัวหน้าคะถ้าพี่น้องประชาชนในพื้นที่ต้องการความช่วยเหลือจะสามารถติดต่อได้ที่เบอร์กลางหรือเบอร์ไหนบ้างคะ
ก็ติดต่อได้ที่1784เลยก็ได้นะคะช่องไหนแล้วก็จะเป็นอันนี้จะเป็นเบอร์กลางที่กรมปภ.ก็จะรับข้อมูลได้แล้วก็จะส่งมาที่จังหวัดได้เลยถ้าเกิดจำยากนะคะในส่วนของในพื้นที่เนี่ยเราจะมีช่องไลน์นะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มีไลน์รายงานสาธารณภัยของเราที่เราจะส่งไปพร้อมกับภาพอินโฟกราฟิกที่เราแจ้งถึงพื้นที่นะคะแล้วก็ส่งไปกับหนังสือแจ้งหนังสือราชการที่แจ้งไปยังในอำเภอไปยังกำนันผู้ใหญ่บ้านนะคะตรงนี้เราก็จะมีตัวนี้อยู่ด้วยก็คือคุณสแกน
ค่ะ
QR code ปั๊บคุณก็แจ้งมาได้เลย
อืมค่ะนะคะวันนี้ขอบพระคุณท่านหัวหน้าสำนักงานปภ.จังหวัดปราจีนบุรีที่มานะพูดถึงเรื่องของสถานการณ์น้ำท่วมที่ปราจีนล่าสุดนะคะขอบพระคุณค่ะท่านคะ